Can I get a hiya?
เพื่อนๆตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นแก๊งของเรานะครับ มีคันแรกนะครับ r1m นะครับ เจ็ดเก้าหก h2r นะครับ s หนึ่ง พัน rr นะครับ Aprilia อาร์ เอส วี โฟร์ Factory นะครับ แล้วก็ xadv นะฮะ
เอ็กซ์ เอ ดี วี Aprilia ไป ไปได้ไปได้ <laughs> เฮ้ยกบเฮ้ยโอ้กบให้น้องก่อนกบเดี๋ยวให้น้องก่อนเลย <laughs> คนคงอยากเห็น ไปได้ไปได้ เชิญครับเชิญครับ เชิญเร็วเชิญ
สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ขับอ่า Monster นะครับ Monster ของเรามัน แปดร้อยสาม ซีซีนะครับ ถ้าถามว่าเราไปกับเพื่อนตัวพันได้ไหมก็บอกว่าไปได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูก่อนว่าเพื่อนตัวพันเราอะที่เราไปด้วยอะเขาจะรอเราไหม
อะไรพี่
เพราะว่าถ้าเอาจริงๆถ้าเราอัดตามเขาอะก็ยังได้อยู่ แต่ถ้าเขาอัดกันเต็มๆสองเก้าเก้าอะไรเงี้ยก็คงไม่ไหว
นี่ก็เป็นชาวแก๊งเรานะ
เรียกว่าไปกันแบบมิตรภาพดีกว่า ถึงจะไปกันได้นะครับ
นะรีเพนกันมันจริงๆ นี่ตอนนี้พี่เบียร์ก็ กำลังรอคิวนะครับ จริงๆให้ ให้พี่เบียร์มาก่อนเดี๋ยวให้น้องก่อนนะเพราะน้องเป็นผู้หญิงนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เจ๋งปะล่ะ
ย้ำนะครับเพื่อนๆที่การแสดงทั้งหมดล้วนๆนะครับ มันคือการแสดง acting ไม่ได้มาจากความจริง
จ้าจ้า ทำมุมวายหน่อย